หัวขาว
นี่ครับบรรยากาศ
ขาวอย่างเดียวเลย
เจอกันอยู่กระท่อมทีมงานบ่าวไทบ้านครับมื้อนี้
แม่นครับ
โอ้ครบทีมเลย มีออมหนูต้อนรับที่ออสซี่พร้อมครับ เดี๋ยวผมจะฟ้องบ้านกันโอ้ยน้องโตแม่งก่อน โอ้เบิ่งคนสวยเอาจำเจ้าของบ้านก่อนเฮ้ย ใส่หันหนามาได้ไหมล่ะ โอ้ยขี้อายพูดเว้ย พ้องก็บ่ขี้อายพี่ ย่างอีหยังหาน้ำมาย่างปะ แต่มีพี่แอบแอบครับ นี่มาเห็นกันโดนครับ
หาหนูมากินตัวมัน
นี่ลูกสาวพี่แอบ มีแฟนมันครับ ฮะขึ้นแล้วที่นี่
ไปพอดีเหมือนเห็น
นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
โอ้หมูผู้ใดวะก็เสียงดัง
หมูกับผมเนี่ย
หมูไว้ก็เสียงดัง
ได้ที่แล้วนะฮะ
ลมกันลม
ได้ที่แล้ว
มีออมหนูครับมื้อนี้เดี๋ยวผมออมหนูไม่ไหวแล้วครับ ครับ บ้าปีหมกปลาซิว
แอบ
แวบบ่แอบเฮ็ดเองครับ
เพียบครับเพียบเพียบครับเนี่ยครับชิมให้เบิ่ง
ให้ฮอตซิ
เดี๋ยวชิมให้มึงครับ
วอกินลมสี
เฮ้ยงดเราอยู่อ่ะ
งดงด
เฮ้ยเอาแอบ
โฟมนี่นี่
ครับครับยังไงล่ะ
อันนี้บ่ได้
จังได้มาเยี่ยมกันครับ
แต่ว่าหิวข้าว
เขาว่าพักไปดิจองเลย Luk Esan
ตำฮวงยานแซ่บ
เฮ้ยจอง
มีอีกอยู่ว่าเป็นไรบ้าง
ผู้ใดตำหู
ไปที่แล้วล่ะ
ห่าวก็โหลด
ดูผู้ใด
อยากกินนี่ด้วย
โอ้ยำหมูก็เป็น
กินเทียบไปแล้ว
บอกว่าเอาจิงโจ้มาสู่ออมแน่อยู่ออสเตรเลีย
จังว่าอยู่
เฮ็ดนั่นเสียบ
แซ่บวะ
ไม่ได้หายากคือหนูเนาะเพราะว่าติ่มคงจงจริงกวนไรฝาดเอา
แซ่บมาก
น้ำแซ่บดี
ไป
ผมอำล
กินเป็นอยู่กินเป็นอยู่ป่ะครับนี่
ที่แรกว่าจะโทรมา
ำยำกระดูกกับไม่ต้องห่วง
แน่นอนเลย โอ้เดเดครูจังหวัดแน่น้องรันเดเดครูก็ไปแล้วนะ
นี่
โอ้เห็ดทาตะเวนว่าง
ลงโต
สุดยอด
นี่ดิ
ติดตามตลอดครับ
ติดตามตลอดเด้อสิบอก
มีบ่าวไทยครับผมน้องด้วง
ติดตามทีมงานบ่าวไทบ้านติดตาม
จำได้เบิดเนาะ
ตามช่อง
จะเลยเบิด
ผู้ใดผุนทั้งหลังผม โจรไหมเลยเนี่ย
ว่าถ้าลงจากรถโดดก่อนเลยเนาะ
พี่ไทยค่ะ
ลงย่าบ่
อันนี้ผู้ใดครับนี่แนะนำตัวนั้นนี่
ลงย่าอยู่บ่
พิมพ์ค่ะ
ลงย่า
มีอยู่ด้วย
โอเคครับแล้วนั่งนั่งครับนั่งสิ
ลองเบิ่งอันนี้
โอ้นี่บอกกระท่อมต้องไปซื้อกระท่อมกันครับ โอ้นี่นะครับ บ่าวไทยบ้าน
วงเล็บข้างล่างเลยครับ ซุ่มสาวมื่นนะ
ต่ออีกแน่นี่มันบังอยู่นี่ บังอยู่ใส่เข้าไปอีกแน่
แต่ว่าดิจินตนาการด้วยไผ่วลูครับฟ้าขวดเราเขา ไปเลย
สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ถึงออสเตรเลียด้วยนะฮะ ออสเตรเลียครับ เมลเบิร์น แล้วก็อเดเลดนะครับ
ถามว่าไหวถาม
ครับผม เดี๋ยวผมกลับไปครับ อีกสิ้นเดือนผมกลับไปครับ
ไปแล้วก็ฝาก
เฮ็ดให้เฮ็ด
แฟนคลับทางนู้นด้วยนะครับ
แฟนคลับที่นู่นติดตามมากๆเลยครับ
มีหนูอยู่ครับอยู่
บอกว่า
ฝากแฟนคลับด้วย Luk Esan แล้วก็
ทีมงานบ่าวไทบ้าน
เมืองครับผม
เห็นกล้วยหนูพอดี
ครับผม
เลี้ยวมา
อ่อมหนูแซ่บหลาย
อ่อมหนูแปลว่าอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
กินไม่เป็นครับ
ครับ
เดะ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 
สดวสัน
แซ่บวะ
เตรียมพร้อม
นี่ครับอ่อมหนูพี่เอาถ้วยพี่งั้นครับยอดนี่พอได้จัดเต็มที่เลยครับ
อย่าว่าเด้อตักหลาย
ต้องแบบนี้พร้อมครับนี่ เราขาวบ้านเฮาครับผม
แม่นว่า
โอ้ยมาพิธีอีสานมันต้องมีสิครับ
เนี่ยพี่ซองแล้ว
โอ้ยผักไงยำหยางเลยนั่นน่ะ
สักหน่อยกัน
โอเคครับ
เอ้ยพ่อเข้มบ่ Luk Esan สองครับผม
สุดยอด
คู่แข่ง Luk Esan แล้ว
มันจางยังไงครับยังไงแบบนี้นี่ใส่ผักยังไงครับนี่โอ้แซ่บไปเลย
บ่ถ้ามันจางไหม
ใส่ผักกันตรงผักบ้าน
นอนเต็นท์เรียกผมซิมน้ำไอ้ฮอนว่าแซ่บมากเป็นไงฝีมืออยู่
ไปรี หนูก็ได้เถียงหน้าผมนี่ผ้าบุ๊
สุดยอดเอาสดๆน้ำกันไหม
จอดด้วยหุ่น
นี่ครับเขาต้องกินแบบนี้ครับเขาตุยเอาเลยครับ
เขาให้เรา
ออมหนูครับล้นโดนได้พอ
อีสาน
เอาเมาหลาย
เมาโลด
นี่ครับ
เอา
เอาละครับ
เอาละครับ
พักกันรุ่นกันครับ
เอา
หนึ่งสองสาม
สาม
เมา
บิ๊กบิ๊ก
โว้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 เร็ว
ผมอมลำแนวตาพันพื้นบ้านสิจัดให้ครับผม
แซ่บอีหลีผมอมลำ
ใส่ลูกโดดไปทางไหนแล้ว
ได้ยังแอบเรื่องผม
ใส่อันผักกั้นจอง
วันนี่เด้เต็มทุงอยู่นี่เอามาบ่ทันครับ
เอามาแล้วใช่ไหม
ได้ว่าหลายยอดได้
เดี๋ยวขอลูกโดดจักบาทครับแซ่บอีหลี
เดี๋ยวพิมพ์จานให้เดี๋ยวแป๊บนึง
ใส่ไปอยู่ท่านเราไปยาม
ย่านนะบอกกลัว
ใส่ปลาไหลออมดูมันกิน
โอ้ยได้คำน้อยๆนึง
หนูฤดูฝนนี่แซ่บคือเก่าครับ
ครบคือเก่ามันคือเก่า
มาเลย
แต่ต้องใส่เครื่องหลายๆครับมันจะแซ่บ
มา
เออหายแล้วกัน
ก็บอกลูกผีมากัน
หายไปครับนี่
แต่ค่ะ
ไอ้เบ้า
เอาแม่แต่เพื่อนกันนะ
ไอ้เบ้าไอ้เบ้า
บ่ใจเอ้ย
บ่ใจ
ไอ้เบ้า
มันบ่ใจแต่มันใจ
คำน้อยๆตัวนี้
ไอ้เบ้า
เอาแล้ว
ไอ้เบ้า
ถอดแว่นเบิ่งว่า
เอาไอ้เบ้า
เปิดแว่นเปิดแว่นหน่อยวะ
โอ้เพี้ยนข่อยคือเฮ็ดคักขึ้น
ไอ้เบ้า
ผมอำลำแซ่บไปเลย
มือมือมือสองสามอ้าว
นี่ต้องแบบนี้ครับ
แต่ว่าคำเย็นเขาต้องย่ำก่อนทีหลังเราต้องเคี้ยวก่อน
นี่เด้พอคนไปเห็นน้องแพ้วนี่
แพ้ว่า
แพ้ว่าครับโอ้ยพอคือออมหนูแซ่บแต่ว่า
บ่ขันมักมวนต้องเป็นจังซี่ค่ะ
ครับแมนครับต้องแบบนี้
มักมวน
แซ่บดิขอเยอะคำก่อนจำต้องใส่กับหลอกขาวด้วยนี่
อยากมักมวน
เมาดิ
บอก
บักเล่ว่าไม่รู้อีสานได้รู้ผู้ใดก่อนบักเล่ว่า
ไม่ได้หรอ
เราสี
เรากันแหละ
เดี๋ยวเอาบ้านเขาอีก
นี่เลยนี่อีกคำนึงอีกคำนึง
ครับ
เอามักพริกพร้อมมักพริกพร้อม
ซิ่วแม่ Luk Esan
มักพริกพร้อม
อันนี้เขาเป็นปลามัด
ว่าพอตอนคั่ว
เอ้ยปลาหมัดเออปลาหมัดบอลประกัดตัวน่ะ
ครับผม
ครับ Luk Esan มันมักกินมักพริก
ดีดีมีอยู่นี่
นะ
เอา
เออ
พี่เบิ่งคนกินสุภาพเรียบร้อย
สุดยอดครับ
เด็กๆคือเก่าครับกินแล้ว
เล็บปากว่า
เตียขึ้นมาเตีย
เดี๋ยวสิไปยามนุ่มเพียงกันมือ
เดี๋ยวอื่นซะก่อนอื่นซะก่อน
ซ่องใส่เบ็ดกบโอ้เบ็ดปลาเบ็ดปลา
แม่นเดี๋ยวหาเฮ็ดกับเขาอยู่คงเล็กมือสุดยอดเลย
จังว่าเบ็ดกบเบ็ดปลาท่านใส่เยอะ
ไหลไปเลยอยู่นี่
ท่านมันแล้วแล้วครบแต่ว่าปลาท่านแล้ว
ครับผม
โยนเลย
สุดยอดครับผม
เกิดในเก็บ
วันนี้ประทับใจ
ประทับใจวะถึงใจว่าปอมทางของแสบทางอยู่วะ
สุดยอดครับ อันนี้เดี๋ยวสิสดออมหนูให้เบิ่งแน่
ครับผม
เอา
ต้องเป็นจังซี่
ลูกโดดพร้อมเด้
ต้องมีลูกโดดครับผม
ตัวจิ้งโจ้มาให้แน่เด้อครับ
พี่ฮอดเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกินครับเบิ่งเอาหรอกครับบ่เคยกินนะ
ลมเมื่อละเรื่องที่
อันเพิ่งเคยกินหนูมื้อนี้ล่ะครับมื้อแรก
กินบ้า
ให้เบิ่งเอาครับเพิ่นบ่เคยกินครับ
โอ้
อย่ามาอีกเด้อที่นี่เด้อ
ว่านะครับเด้อ
อย่ามาอีกเด้อที่นี่
แกนี่เบิร์ด
เออ
เอาตามด้วย
เนี่ยถ้ามันจาง
หน่อไม้
ต้องเราจางเติมแน่
ถึงเราขาวไปจักโบกงาน
ปลาหน่อไม้
มันอะไร
คุยเรื่องตอนใส่พริกกันกันนะคุยกันว่างในรถ
ตัวแล้วถ้านิ่นเราจาง
โอ้
เออ
เอาไหนเอา40หน่วยบ่
อืม
โอ้ย
อย่าว่าได้เบิ่งใส่เบิดถุงที่มันบ่ว่า
เห็นแต่
อีดีเนาะ
เฮ็ดวางได้ก่อน
โอ้ย
พี่ขีดนึงเนาะซื้อไปไว้ก็สั่นใส่เบิดเลยเกินนี่
แล้วใส่เบิด
อยากหัวไป
ให้เล่นมาเอาแม่
กินเลียวน้ำตาพักยาวเลยบอกกันเลย
ทั้งกินทั้งไห้เนาะเฮ็ดเวียกไม่มีว่าสิกินแซ่บ
คุย
ทำว่า
คุย
ทำไม่ไงวันก่อน
คุยตำมะฮุงกับอันสายบัว
เออ
โอ้ย
ตั้งไว้เปียดเนาะ
แม่นบ่เพื่อน เอาให้ยังไงโตใส่เบิดเลยถุงผม
มาเอาเด้อพอผู้ใดนี่
โตกินเพชรพะนั่นบ่มันว่า
จำได้พ่อ
ตั้งตำหน่วยพากินตัวเบิดถุงอะไรขีดนึงอะไรตำที่เดียว
สุดยอดครับ
พุงไว้หน่อย
คำก่อนคำก่อน
แน่
เดี๋ยว
แซ่บแซ่บในการ
มาเอาเด้อพอผู้ใดนี่ไหม
ได้ล่ะเมาแล้วบ่
พอผู้ใดเมาเลย
เปรียบไทยละ
จะมาปลาข้าเลย
นี่ครับมันขมย้อนผักอันนี้นะครับผักกันจองผักไทยใหญ่ครับ
ผมอำลำเนาะ
แมน
ครับผม
โอ้พุ่นอยู่อู้
นี่นะครับออมหนูใส่ผักอันนี้เบิ่งแซ่บดีครับ
แม่สองเราสองผมพุ่นมามา
ผู้ใด
เออเออจ้ะ
แซ่บมาก
เตรียมพ่อ
เอาไปผมย้อนผ่อนครับ
ไหนท้อนพาไปลงหยาซอยเนี่ยก่อน
เปิดร่วมเด้อ
ใช่ผมว่า
ผมเปลี่ยนตั้งแต่ของน้ำกูมือ
เอามาเลยเปิดให้ฟัง
น้ำปลาตาหน่อไม้
No, that's a fish sauce.
ฟิชซอสมันเค็มบ่กิน
เออค่ะ
บ่คืนอันนี้มันบ่เข้มอันนี้จะเมา
But you okay?
เป็นน้ำปลาที่คลาสสิกมาก
เขาให้เว้าภาษา
อิหยัง
พื้นเมืองไหมไปอยู่ไสมา
อยู่รอบ้านนี่นะครับหารับจ้างรอบ้าน
โอ้
เฮาเฮ็ดได้มื้ออื่นเฮา
ทำงานรอบ้านเลยนะครับ
อยากไป
ไปดกงาซอยข่อยนี่นะ
ตัดหญ้ามื้ออื่น
ดกงา
ดกหญ้า
ตัดเรียบร้อยหมดแล้ว
รับจ้างรอบ้าน
เดๆว่าเจ
อันนี้ภาษาอังกฤษเอิ้นหยังนี่
ให้พี่เพิ่นไปนอนน้ำเดๆครับผม
เรียบร้อย
บรรยากาศเที่ยงหน้า
กลางมุ้งไว้พร้อมแม่นบ่เนาะเนาะ
มุ้งสีชมพูเคยเห็นป่ะครับได้คลิปนั้นมุ้งสีชมพู
บ้าไก่เบิดแล้ว
เรียบร้อยบ่ฮู้เลยว่าที่
ภาพยิงนกเป็ดพร้อมเห็น
วางไหนพี่มักต้องภาษาอังกฤษ
Do you know this one?
This is not the same.
So
ลูกน้องเหรอมันวินอ้อม
รู้ว่ะแต่ว่ามันขึ้นอยู่
Same mango.
What is it?
ใคร
Yes. It's
You mango.
โอ้ this is dog dog.
Shut up.
My name is
ปวดหัวเลย
อีหยัง
นี่ให้เบิ่งความมันของมันครับ
นี่
นี่หนัง
มัน
หน่อยโพดเอาไหม
บ่เอาหลาย
มันมีหมาอะไรเฮ้ยจังมือโอ้ยท่านเหล่ามันค่าเลี้ยงลูกมันอยู่
ๆโอ้ใส่ใบอันมะกรูดพร้อมตัวนี้
โอ้ที่ใหญ่หมาตัวน้อย
ได้แล้วเนาะ
หอมขึ้นบ่รับข้าวผมว่า
สองตัว
ข้าวแล้ว
ฤดูนี่หนูมันข้าวครับ
ตายตัวนึงครับ
โอ้
น้อยๆนะ
มีแจ้งข่าวครับหมาอันตัวน้อยเบ้าอันนี่ก็จูของเบ้าสงกรานต์
ไปไสล่ะ
ได้เสียชีวิตลงแล้ว
โอ้เสียดายเลย
ท้องมันใหญ่มันที่ออกลูกแล้ว
เขาได้ผัวครับก็สร้างเขา
เขามักมาหาพิมพ์ตัวที่บ้าน
ผักกระตูเรียบร้อยแล้วผักกระตูของกัน
รถ เรียนบ่เร็วเด้เขาว่าต้นเปาะหน่อยๆนึงท้องมัน
เอ้ยใส่แว่นพร้อมแว่นผู้ใดล่ะ
เป็นเพื่อนผมนะครับ
เพื่อนเขาบ่ใส่ของเพื่อนเด้
เฮ้ยดอ
โอเคครับผมผมอยากต่อไปเพลงไหม
ครับผม